สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
นี่ครับ
มาหยังน้อยก่อนเนาะ
หาหน่อไม้
มื้อนี้ก็พาไอ้กรมาหาหน่อไม้ครับหลังจากที่มื้อเช้าไปเลาะเบิ่งเห็ดนะครับเหี่ยว
แห้ว
<laughs> ไปเลาะเบิ่งเห็ดอันมันเหี่ยวแล้วก็เลยแวะมาป่าหน่อไม้นะครับ ตอนนี้ก็สายแห้งแล้วครับพี่น้องแดดร้อนเลยครับ เกือบแต่สิเที่ยงแล้วน้อยก่อนเนาะ มาครับพี่น้องครับมาลุ้นนำต้นกันก่อนว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้มาป่าใหม่นะครับเนาะบ่แม่นป่าหมู่บ้านป่านี่อั่นป่าใหญ่หน่อยก่อนขับรถหลงสองรอบแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิเข้าอั่นไปหาหม้องจอดอีกเที่ยหนึ่งครับตอนนี้เราก็ยังหลงอยู่หน่อยก่อนเนาะบ่ทันฮอดป่าเด้นี่พี่น้องครับมันอยู่ทางเข้าอยู่ขี่อ้อมไปอ้อมมาอยู่ก็เลยมาเปิดคลิปก่อนแล้วสิพาพี่น้องครับไปอีกเที่ยหนึ่งครับ มาครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับสิหมานหรือบ่หมานครับป่านี่หน่อไม้หลายหลายพี่น้องกอไผ่เด้แต่ว่าบ่บ่แม่นว่าหน่อไม้หลายต้นบ่ผิดกอไผ่หลายหลาย ถ้าช่วงมันออกน่าจะหาม่วนอยู่ครับป่านี้บ่เคยมาเลยครับ มันกอไผ่มันหลายดีนะครับ เป็นตาหาม่วนดีหม้องไปเมื่อวานกอไผ่น้อยๆหนึ่งหน่อยก่อน
อืม มีเยอะกว่า
อืมหม้องนี้กอไผ่เต็มเลยพอแล้วครับพี่น้องครับหน่อนี้จะแม่นงามหน่อยก่อนเนาะ
งามงาม
หน่องาม
อืม
สุดยอดอีหลีมึงนั่นล่ะอุ้ยนี่โอ้ยแม่เราว่าไปหามาแก่ที่ไม่ได้เอ้ยไปหามาแก่มือไว้แน่แล้วสิแกงไหมเมื่อคืนเราว่ามันขมหน่อยๆแต่ว่าต้นว่ามันแซ่บแล้วล่ะขมอ่อนๆนี่ไปสิไปเอาให้แม่แกงไหมครับตาเต่าอุ้ยตาเต่าว่าไงก่อน
ตาเต่า
เอออืมมันอยู่ในหลืบโอ้เลือดออกเลย <laughs> หน่อไม้แทงมืออันทั้งในพุ่นครับอันหนึ่ง
อืม มันหนีบกันเลย
อืม ระวังน้ำเด้อ
มันขาดแล้วแหละ
ขาดแล้วแต่แต่ว่ามันหนีบ
อืม
อืม ระวังมือถือมีดด้วยนะ
แต่บที่กัน
โอ้ยสวย
อืม
อืม
อ่อนๆเนี่ย
อืม มื้อนี้ก็บ่ได้เอาเสียมมาเช่นเคยหน่อยก่อน <laughs> เฮาว่าสิมาเลาะเบิ่งอั่นเบิ่งเห็ดแต่มันบ่ได้เห็ดก็เลยแวะมาป่าหน่อไม้เลยครับก็ได้แต่มีดกับกระต่าน้อยมาล่ะไปก่อนเฮาหาต่อเฮา ไปได้บ่ได้ก่อน เห็นไปก่อน
อ๋อที่นี่เนี่ย
อืม
นึกว่าหนูข้างใน
ใส่
ต้องใช้เสียง
อืม มันอยู่นอกๆพ่อแนงล่ะครับพี่น้องครับ อยู่กับบ่นอกบ่ในปานใด <laughs> ถ้ามันบ่มีเสียมก็สิว่าอยู่ในเนี่ย สวยงามครับ อาเต้าไปก่อน แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้มาสายซั่นแล้ว
สวย
มันน่าไปเลาะเบิ่งเห็ดเลยหน่อยก่อนเนาะ <laughs> ที่แรกก็ใจหนึ่งใจสองอยู่เด้ครับว่าสิไปเบิ่งเห็ดหรือว่าสิมาเบิ่งหน่อไม้ดีเนาะ
หน่อหรือตาต่อไม่รู้
ใส่ โอ้หน่อตัวนั้น เอามาเลยเดี๋ยวไปกัน
ตัดไปเลยใช่ไหม
เออ โอ้โหมีดมีดแล้วอัง
อืมสวยด้วย
โอ้ใส่มาเบิ่งนะ
งามสวยงาม นี่
อืม นี่ครับ ถ้าแม่นช่วงฤดูฝนนี่คือสิออกหลายหน่อยก่อนเนาะ
ออกเยอะนะ
กอไผ่แบบหลายแห้งอีดีครับแบบเป็นอุโมงค์เลยหน่อยก่อนเนาะ มุดจากอุโมงค์นั้นมาอุโมงค์นี้อยู่เป็นถ้ำๆอยู่จนว่าไปบ่ถือ ก็คือหม่องหม่องว่านหม่องว่านมันอยู่เป็นกอกอไผ่กอมันหม่องมันนี้เป็นอุโมงค์อุโมงค์อยู่ครับ
เจอยัง
พอแล้วพอแล้ว พอมันมีนอเดียวไหม
กินเหรอ
สอง
ว้าว
หาเบิ่งดีกันห้อยข้าเจ้าแบบอันนี้ข้าเจ้าโศกเอาอันนี้ไงก่อน ข้าเจ้าโศกเอานอนั่งดินเนาะ
อืม
นี่อันพี่น้องเพิ่นว่า ต้องเบิ่งอันล่ำใดที่มันเขียวๆแล้วเราก็โศกเบิ่งตั้งล่างเนี่ยขุดเบิ่งมันสิมีนอนั่งดิน
อืม
แต่ว่าอันต้นบ่เคยหาดอกครับพี่น้องครับนอนั่งดินเดี๋ยวต้องในร่องเบิ่งจักมื้อละเมื่อได้เอาเสียมมาก่อน เสียมหมายว่ามันเข้าหมดมานั่งสิเนาะเสียมยาวเฮานั่นเขามาอันนี้บ่ได้เลยก่อน ต้องเป็นเสียมสั้นๆนี่ ต้องห้อยเขาเจ้าที่ล่ะโศกนอน หนองามงามพี่น้องครับ เนี่ยโอ้ยหนอใหญ่ความเลยนี่ หนอใหญ่เลยก่อน
สวยมาก
เออ นี่นะโอ้ย พี่น้องครับทั้ง
โอ้ใหญ่
เออมันแข็ง ต้องตัดขึ้นมาจักหน่อยมันแข็ง อืม อืมโอ้ยสุดยอด
โอ้สวยมันนี้
สุดยอดเลยครับ มาเบิ่งอีกหน่อหนึ่งครับเป็นจังไดหน่อนี่ อืม งามเหมือนกันเลยก่อน แต่บ่ใหญ่ส่ำหน่อหั้นดอก
อืม อยู่ใกล้กัน
ปลาแม่พี่น้องครับ เป็นแต่มีเห็ดขมหน่อยก่อนเนาะ ช่วงเห็ดขมออกไหม ปลาอยู่ค่า กอไผ่ก็หลายหลายครับพี่น้อง เห็นไหมก่อน เห็นยัง
ก็นะ
นั่นดิ
อันนี้
นั่น เห็นลำนั่นมันนั่น มันสูงเหรอคุณ
อันนี้
เออ นั่นแหละเออ
อ๋อนั่น
มันขึ้นสูงเหรอ หักมาเลย หักยอดมาเลย อืม สวย นั่งพักเศร้าเมื่อยก่อนครับ ยังไงก่อน แดดสุดๆหน้านั่นเออ
ร้อน
แดดร้อนสุดๆ ตอนนี้มันอ่อนจำบ่ได้นี่ กอไผ่หลายหลายครับพี่น้องครับ อันหามาได้บ่ทันได้เครื่องป่าอยู่ <laughs> ก่อน
เยอะ
แต่ว่าคนน่ะ คนน่ะร้อนหิวข้าวแล้วครับตอนนี้ ถ้าหายจักหน่อยก็สิออกป่าแล้วครับ มื้ออื่นมาเลาะใหม่หน่อยก่อน มื้ออื่นมาเลาะแต่เช้า
มาตอนเช้า
อืม ไป ลุยต่อครับ หายจักหน่อยก็สิออกแล้วล่ะครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว กินนมรองท้องแล้ว
ท้องร้องแล้ว
หิวไปก่อน หิวไป
หิวเหรอ
อืม หิวแล้วไป จักหน่อยก็สิกลับแล้วล่ะ ไปเลาะให้เบิ่งอีกจักหน่อยก่อนครับ กลับแล้วครับพี่น้องครับเดินทางออกไปหารถแล้วนะครับเนาะ เห็นไหมพี่กรณ์ เห็นไหมนั่นอะไรนะ เพื่อน <laughs> เห็นหมูขนาดโอ้โอ้โอ้ ให้ด่านรถพี่พี่รถพี่พี่ มาหอดรถแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับมาสรุปผลงานเนาะครับเนาะ เป็นผลงานของวันนี้นะครับนี่ อันนั้นว่าเมียน <laughs> คนในก่อนหมูจอมาหา <laughs> อันนี้ก็เป็นผลงานของวันนี้ครับนี่นะครับเนาะน้องใหม่ ก็ได้แกงอยู่หรอกครับพี่น้องครับได้แกงหน่อยนึงอยู่ครับ มื้อนี้แดดร้อนครับเพราะว่ามาสายๆเนาะครับเนาะก็ยัง พอได้หาได้เล่มอยู่ครับก็ยังบ่ทันทั่วดอกครับพี่น้องเป็นป่าใหม่ยังลงหลายเที่ยอยู่ครับอีกก่อนลงไปลงมาอยู่อ้อมไปอ้อมมาเลยก่อน มุดเข้าหม้องนี้มุดเข้าหม้องนั้นแล้วก็มาพ้อหม้องเก่าจั่งซี้นะครับ นี่ ก็บ่ายสองแล้วเนาะครับเนาะก็เลยว่า หิวข้าวแล้วนั่นล่ะก็เลยพากันกลับครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับต้นกับพี่กรขอตัวกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวจังค่อยประกันคลิปหน้าครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ ผิดพลาดจังใดก็ขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องแนะนำมาบอกว่า ให้ขุดเบิ่งอยู่ในเงาใดที่มันเขียวๆนะลองขุดเบิ่งสิพ้อหนอนางดินนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าต้นสิมาลองขุดกับไอ้กรเบิ่งนะครับพี่น้องครับขอบคุณคำแนะนำที่ดีจากพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ ไปก่อนฮะกลับบ้าน